วันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าเป็นลุคของคุณชมพู่ อารยานะคะที่เขาเพิ่งไปเทศกาลหนังเมืองคานนะคะที่เป็นชุดแบบเดรสสีชมพูแบบสวยมากลุคที่ปอจะแต่งตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เคยอยากอวดเคสปอแบบมีไฟ Selfie ด้วยนะดูดิ เวลาแบบอยู่ที่มืดแล้วก็อยากถ่ายรูป Selfie อะไรก็แบบมีไฟประจำตัว ดูดีเนาะ <laughs> นอกเรื่องมากก็จะแต่งตาประมาณนี้นะเป็นเหมือนกับตาเป็นแบบสีชมพู smoky eye นิดนึงแล้วก็แก้มสีชมพูนะคะแล้วก็ปาก ombre สีชมพูสวยนะก็เขียนคิ้วลง foundation แล้วก็ไฮไลท์ใต้ตามาแล้วนะคะจากที่ดูในรูปเนี่ยคุณชมพู่เขาไม่ได้ contour หนักนะเพราะว่าหน้าเขาสวยอยู่แล้วเนาะปอก็วันนี้ก็จะไม่ใช้ครีม contour นะคะจะแบบ contour ฝุ่นปกติเฉยๆนะ มาเริ่มที่ตานะคะปอจะ prime ตาเหมือนเดิมนะด้วย Soft Ochre Paint Pot นะคะ Palette ที่ปอจะใช้วันนี้ค่ะเป็น L.A. Girl Nude Palette นะเป็นเหมือนกับคล้ายๆ Naked 3อะไรเป็นโทนสีชมพูม่วงถ้าเกิดใครมี Naked 3 ก็ใช้แทนได้นะคะปอจะเริ่มด้วยใช้สีนี้นะ ท้ายทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็จะใช้สีนี้นะคะ มาทาตรงเบ้าตา จะทำให้มันฟุ้งๆเป็น transition shade นะคะ แล้วก็จะใช้สีที่3จากสุดท้ายนะ มาทาตรงหางตาให้ฟุ้งๆนะคะให้มันดูเข้มขึ้นนิดนึง แล้วก็สำหรับใต้ตานะคะจะใช้สีที่2เหมือนเดิม มาท้ายข้างล่างตาให้ทั่วเลย จะใช้สีที่2จากสุดท้ายนะคะมาทาตรงหางตาให้มันเข้มขึ้นอีกนิดเดียวนิดเดียวนะอย่าเยอะไปนะจะตรงหางตาตรงช่วงนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยขึ้นไปนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ แค่นี้พอ แล้วก็ใช้แปรงเดิมเกลี่ย แปรงที่ปอใช้มีแต่สองประมาณ2เนี่ยที่ใช้เยอะๆ ต่อไปนะคะปอจะใช้ NYX Shadow Stick นะคะสี Chocolate มาทาตรง waterline ข้างล่าง ให้มันเข้มขึ้นมานิดนึง เกลี่ยออกด้วยแปรงเล็กๆนะ ทำนี้จะให้ดูเหมือนขนตาข้างล่างหนาขึ้นนะ เดี๋ยวปอจะไปแปะเทปกาวตาสองชั้นนะคะเดี๋ยวมาดูกัน เทปตาสองชั้นมาแล้วนะคะ อายไลเนอร์ที่ปอจะใช้วันนี้นะคะ เป็นของ L.A. Girl นะ Fine Line Liquid Eyeliner เป็นเหมือนกับหัวเล็กมากๆ อย่างนี้จะทำให้เขียนง่ายขึ้น ก็เดี๋ยวมาเขียน wing liner เลย ดัดขนตานะคะ ปัดขนตาด้วยนะ ขนตาที่ปอจะใช้วันนี้นะคะ เป็นของ Mink Lashes นะคะ เป็นหน้าตาประมาณแบบนี้ สวยมากแบบ เหมือนกับไม่เยอะเกินไป แต่ก็ไม่น้อยเกินไปอ่ะ ชอบมากๆ แล้วก็จะใช้กาวติดขนตาของ Mink ด้วยนะคะ เป็น MYNX Stick นะ อยากจะบอกว่าดีมากๆ คือปกติอะปอจะใช้กาวตัวนี้ ที่เป็นของญี่ปุ่นที่แบบเขาฮิตๆกันที่ซื้อจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แต่คือตัวเนี้ยเวลาปอใช้มันติดดีก็จริงแต่พอเอาออกอ่ะมันแบบว่าดึงขนตาจริงปอออกมาด้วยแบบเยอะมาก คือมันติดแบบแน่นเกินไปจนแบบทำให้ขนตาจริงปอหลุดออกมาด้วยอ่ะ แต่ตัวนี้นะคะคือเหมือนกับ ติดแน่นแต่ก็เวลาออกถอดออกก็ไม่แบบไม่ดึงขนตาจริงปอมาแบบชอบมากๆ สวยมากเลยค่ะ ดูความแตกต่างสองข้าง ขนตามิงนะคะ ถ้าเกิดเราแบบรักษาดีๆ ใช้แล้วแบบเก็บดีๆ อย่างเงี้ย มันใช้ได้ถึง 25 ครั้งเลยนะ ต่อไปนะคะเราจะใช้ Mac Pigment Shade Vanilla นะคะ เอามาไฮไลท์หัวตานิดนึงนะคะ จะลากยาวตรงมาถึงตรงนี้แล้วก็ ขึ้นไปตรงหัวตาตรงนี้เลยนะ แล้วก็มา contour หน้ากันนิดนึงนะคะ ใช้ NYX สี Taupe เหมือนเดิมนะ ปัดแก้มนะคะ วันนี้ปอจะใช้ Mac Blush นะคะ สี Fluer Powder นะ จากที่เห็นในรูปนะคะ เขาปัดแก้มแบบเหมือนตรงหัวแก้มแบบหน้าแก้มเลยนะ แบบตรงนี้ แล้วก็ลากขึ้นไป ปัดแก้มหนักนิดนึงอะ จะมาไฮไลท์นิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ จะใช้ TheBalm Mary-Lou Manizer นะเหมือนเดิม มาถึงทาปากนะคะ คุณชมพู่เนี่ยที่เห็นในรูปนะ เขาจะทาปากแบบว่าชมพูเข้มข้างในแล้วก็ชมพูอ่อนข้างนอกเป็น Ombre Lips นะคะปอจะเริ่มด้วย Bobbi Brown นะคะ Lip Sheer Color นะคะ สี Rosy 11 นะ มาทาตรงกลางปากเลย แล้วก็จะทารอบนอกด้วย Kinda Sexy นะคะ ของ Mac นะ ใช้เป็นแปรงพู่กันเล็กๆค่ะ